มาเดกของฉันแม่จะนอนยีเด so oh ียวขวาดีกว่ายียีเส็เท้จะนอนขาพวอาเดียวจะมเอาขวามาเนาะออจยิชูเลยนี่ยเดี๋ยวต้องั่งนสั่งงสู้กูได้เ่อ้ยย โอ้ยอ๋ออ้ยโองยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแย้วกว่าโอ้ยโ้ยโอ้ยอ้ยโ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 อยโอ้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 โอ้ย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 โอ้โอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ยอ้ยโอ้ยโ้ยโี้ยโอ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 ้

Yes、啊 so die, 啊。那个声音，俺对上俺用，俺对上俺用。我保 ้องตะควาอะไรกูเลยกูมาตะกองชิบเนียวเนียสามีนาน่นทาแล้วมามาน่าเสียนูจะเสียนุตะกองชิบนะ ยาวบีโอเคเลยโอเคเลยม่ลิ้าวามีหล้วเนี่ยยาวยี่เอาเด็กนีหาปลกป่าวปลโอ้โหอ้หดมีได้ไม่ได้เปลืกหมดกู 要压我呗。<laughs>